โอ้ยสวยมากเลย ถ่ายรูปลงมาฝากด้วยนะ บาย อร่อยมากทุกคน สิ่งที่โนสั่งในวันนี้ก็คือขนมจีนน้ำยากะทิ แล้วเขาบอกว่าเราสามารถผสมกันได้ ก็จะมีขนมจีนน้ำพริกหวานด้วย ซึ่งที่ร้านเขาก็บอกว่าใช่แล้วล่ะค่ะ แบบนี้แหละ original เลย ส่วนมากเขาจะกินน้ำยากะทิบวกกับพริกหวานกันอยู่แล้วนะคะ ก็จะหวานหวานอร่อยมากอะแนะนำเลยต้องมานะคะ เกลี้ยงเลยอะทุกคน แกงไตปลาเป็นไงบ้างฮะ
เข้มข้นหน่อไม้คืออ่อนไตปลาคือรสชาติแบบ จัดจ้าน มีผักสดให้เยอะมาก
แนะนำไหมครับร้านนี้
จะต้องมา
เต็ม 10ให้กี่คะแนนครับ
ต้องหักอะไรหรอ ใครที่อยากจะมาทานร้านขนมจีนแกงใต้อร่อยๆแนะนำเลยค่ะ ร้านขนมจีนป้าไมตรี ราคาเริ่มต้นจานละ 50 บาท หยุดทุกวันจันทร์ เปิดตั้งแต่ 8 โมงถึง 3 โมงเท่านั้น เมื่อวานพี่แอลอยากกิน แต่ว่าเราเพิ่งนึกออกตอน 5 โมงก็เลยอดกิน
ใช่แล้วล่ะค่ะ <laughs> แต่วันนี้ไม่พลาดมาแล้วนะขนมจีนป้าไมตรี ที่พักของเราคืนนี้ค่ะ karmaresort นะคะ ห้องพักสวยมาก แล้วคืนนี้เราก็ต้องอาบน้ำที่นั่นด้วย มันเป็นที่อาบน้ำกลางแจ้งอ่ะ เขินแน่เลย <laughs> ไม่เอาอ่ะจะอาบข้างนอก
Indoor ก็มี
เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายรูปเล่นที่ตรงส่วนกลางนะคะ เดี๋ยวพามาให้ดูนะ
ตรงส่วนกลางของโรงแรมตกแต่งสไตล์บาหลี จะเป็นแบบไม้สันสานเป็นคุมโทน สีน้ำตาล ตรงนั้นคือแบบมุมถ่ายรูปเป็นล้าน เราจะใช้เวลาถ่ายรูปตรงนั้นตลอดเย็นนี้เลย
เห็นลิบๆอยู่ตรงนั้นแล้วมี อุ้ยสวยมากเลย
Down, yeah. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? No friends of mine, no friends of mine around, yeah. Now I'm thinking I might have caught the June blues, yeah. I wanna drown myself inside the juice, yeah. You know I keep on running.
หลายๆคนไปดูคลิปเกาะล้านแล้วก็คิดว่าเราเป็นคู่จิ้น เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกันมานานมากแล้ว
ได้ชิดเพียงลมหายใจ
ตอนนี้เราสองคนอยู่ที่cocotam ค่ะ ดีใจมากเลยที่ได้มาร้านนี้นะคะ เพราะว่าบรรยากาศโคตรจะดีเลย อาหารที่สั่งได้แล้วนะคะ เป็นพิซซ่าทรัฟเฟิล
เห็ดทรัฟเฟิล
หอม นุ่ม ละมุน เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากแนะนำนะคะ cocotam นะคะ ก็อยู่ไม่ห่างจากที่พักของเราก็คือ karmaresort ห่างกันแค่ 750 เมตรเอง เดินเลียบหาดมาได้เลย ตอนนี้กำลังรอดูโชว์ควงกระบองไฟตอน1 ทุ่ม ขอไป enjoy กับบรรยากาศก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายวิดีโอตอนที่เขาโชว์ควงกระบองไฟมาฝากนะ เราโชคดีมากเลย เพราะว่าตอนนี้อยู่ดีๆเขาก็มีโชว์ อันเนี้ยโคตรเจ๋ง มีพนักงานเดินมาเล่าให้ฟังว่า เดี๋ยวที่cocotam ก็จะมีการแสดงแบบนี้ทุกคืนเลยนะคะ ทุกคนเราส่งพี่แอลไปแล้ว โอ๊ยกลัวมากเลย เราเองอะไม่เท่เลยคนอื่นก็ต้องดูดมีควันออกมาเองคนเดียวควันไม่ออกอะ
ผิดหวังในตัว
ใช่ไม่เท่เลยคนอื่นก็ควันฟูควันฟูเองดับอยู่คนเดียว
ก็บอกว่าให้ดูดนะแล้วเขาก็บอกว่าดูดไม่เป็น
เราคิดว่าเรากำลังจะเข้าสู่ช่วง finale แล้วนะ เป็นค่ำคืนที่ดีมากๆเลยถือว่าเป็นแบบ perfect night บนเกาะสมุยเลย
ใช่แล้ว
ขอบคุณนิ้วก้อยที่พามานะ คงจะลาคืนนี้ไปเพียงเท่านี้ แต่ก็อย่าลืมล่ะ ยังไม่จบคลิปนี้นะ
ยังเหลืออีก 2 วัน
2 วัน <laughs> เดี๋ยวตามมาดูกันว่าสมุยจะมีอะไรที่ทำให้
คุณนั้นต้องอยากไปที่ทำให้คุณนั้นต้องติดใจมาชวนผม
คุณนั้นต้องอยากไป มาชวนผม สวัสดีตอนเช้าค่ะ เวลาที่เรารอคอยก็คือเวลาทานอาหารเช้า <laughs> เป็นอาหารเช้าที่โนไม่เคยกินมาก่อน สั่งมาแล้วก็ไม่เหมือนกับที่คิดเลย superfood นะคะ นิวก้อยเรียกมันว่าอาหารนก <laughs> วันนี้เขาจะเป็นนก1วันนะ อร่อยไหมของนี้ มันจะเป็นแบบโยเกิร์ต
ไม่เอาเปิดตัวไหน
mix กับพวกธัญพืชต่างๆ กินสิ่งนี้เข้าไปแล้วเขารู้สึกว่าเขาจะผอม อาหารเช้าที่นี่เราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะลงมาทานเองข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะโทรไปออเดอร์เขาให้เขาไปส่งที่บนห้องก็ได้ค่ะ แล้วก็สระว่ายน้ำที่นี่เปิดตลอด 24 ชั่วโมงเลยด้วย เดี๋ยววันนี้เล็งไว้แล้วว่าจะมาเล่นน้ำตอนเย็น ขอออกไปร่อนข้างนอกก่อนนะคะ ออกมาจากโรงแรมแล้วสถานที่แรกที่เราแวะมาก็คือ The Cocoon ค่ะ วันนี้นะคะเป็นอีกหนึ่งจุดชมวิวที่เป็นคาเฟ่แล้วก็เป็นร้านอาหารด้วย แล้วเราก็สามารถเห็นวิว 360 องศาได้จากที่คาเฟ่นี้เลยค่ะ บนนี้นะคะเราจะสามารถเห็นลงไปที่หาดเฉวง หาดบางรัก แล้วก็หาดบ่อผุดด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นรันเวย์ของสนามบินสมุย เมื่อกี้โนเห็นเครื่องบินขึ้นด้วยอย่างเจ๋ง ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ฮอตสปอตที่โนแนะนำใครที่มาเที่ยวสมุยขึ้นมาเช็คอินบนนี้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน เพราะว่าบรรยากาศดีมาก วิวสวยมาก แล้วก็ลมพัดเย็นมาก ไม่ร้อนอย่างที่คิดนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวลาดเกาะค่ะ ตอนนี้เราก็ยังไม่ได้กินข้าวนะคะ เราอยากไปกินข้าวแล้วไม่หิวข้าว แต่ว่าต้องแวะตรงนี้ก่อนเพราะว่าเราผ่านตรงนี้พอดีนะคะ อุ้ยข้างล่างก็มีทิวโขดหินเขาเรียกว่าอะไร
ผาหินริมทะเล
เป็น ไม่ใช่หน้าผาหรอก มันเป็นหินแล้วก็ทะเลเลยตรงนั้นน่ะ
ฉันดูมาจาก Google เขาบอกว่าลักษณะเป็นผาหินริมทะเล พบกะเหรี่ยงชาวเขา <laughs> หนึ่งอัตรา
ทำไมต้องแกล้งเขาด้วย ตอนนี้ก็เดินลงมาจนถึงด้านล่างแล้วนะคะ ใกล้กับโขดหินเลย เป็นวิวที่ดีมากๆเลย มองเห็นทะเลแบบสุดลูกหูลูกตาเลยนะ
ตกลงเป็นชายหาดหรือเปล่า
เป็นชายหิน <laughs> เอ็งทำให้เขาดูแย่อะอยากได้สาระให้ไปช่องเกี่ยวกับก้อย ช่องนี้มีแต่ของกินอู้หนีไป <laughs> โอ้ยลมเย็นจังลืมไปเลยว่าแดดร้อนเพราะว่าลมเย็นมาก แล้วก็เดี๋ยวว่าดำไม่รู้ตัวเดี๋ยวคอยดูนะ จบคลิปนี้เราจะได้สีผิวเฉดไหนกันอ๋อมีหลายคนนะคะถามโนเข้ามาจากคลิปเกาะล้านแล้วก็คลิปที่แบบโนไปเที่ยวดอยว่าแบบมีวิธีการดูแลผิวยังไงเพราะว่าเห็นตะลุยไปทั่วไปหมดเลยครีมกันแดดค่ะสำคัญมากๆทาแล้วทาอีกแล้วก็ต้องมีแบบสเปรย์แบบฉีดระหว่างวันด้วยนะอันนี้แหละคือเคล็ดลับแล้วก็บำรุงผิวแน่นๆมาเล่าอะไรตอนนี้ตอนนี้ก็ควรจะเล่าเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวไหมอะดูสิน้ำใสมากเลยทุกคนและหินก็ขาวมากเลยเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยนะบ๊ายบาย
มันเกิดอะไรขึ้นอันนั้นคือป้ายอะไรอ่ะ เหมือนเขาให้ขึ้นไปกลับรถมั้งเดี๋ยวไปถามเขา
ป้ายนั้นเขาเขียนว่าอะไรอะ
กลับรถ ขับรถขึ้นมาอันตราย เดินไม่ไกล
ตอนนี้เรากำลัง
ขับรถก่อนเดียว
ไป overlapstone ขับรถก่อนนะคะ หนทางระหว่างกันไป overlapstone ของเราก็คือเราไม่สามารถขับรถขึ้นไปถึงด้านบนได้ขับมาถึงตรงประมาณมันจะมีป้ายเตือนอะต้องจอดรถไว้ข้างทางนะคะเสร็จแล้วก็เดินต่อขึ้นมาความชันระดับประมาณ45องศาค่ะ นึกออกไหม45องศา มันก็จะประมาณเนี้ย
เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้
ดูความชันข้อเท้า
นี่คือตัวตรง
ถ่ายรูปลงมาฝากด้วยนะบ๊ายบาย <laughs> ทุกคนเรามาถึงจุดที่มีสัญลักษณ์บอกนั่นคือ overlapstone ต้องไปทางนั้นผู้นำเที่ยวของเราก็เดินนำไปแล้วเดี๋ยวจะพาไปชมกันนะคะว่า overlapstone เนี่ยจะคุ้มค่าความเสี่ยงหรือเปล่าแนะนำเลยนะคะใครที่นำรถขึ้นมานะคะมันชันมากทุกคนชันมากๆให้ขับรถให้ดีๆแล้วก็คอยสังเกตป้ายให้ดีนะคะเพราะจะมีป้ายเตือนอยู่ก่อนถึงว่าให้จอดรถตรงไหน ถึงแล้ว เห็นแล้วที่นี่จะมีค่าบำรุงรักษาสถานที่ด้วยใครที่มานะคะก็เตรียมเงินมาคนละ20 บาทค่ะทุกคนดูวิวดิ
I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can speak to. I found a dream that I can.
I can't get you out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. Your dark hair with those eyes so bright. They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember?
ซากเรือเก่าตรงนี้จะอยู่ที่บริเวณหาดหน้าทอนนะคะให้ปักหมุดว่าหาดหน้าทอนเลยแล้วก็ เดินเลียบหาดมาทางซ้ายประมาณ 500 เมตรก็จะเจอซากเรืออันนี้ค่ะ น้ำแรงมากจนน่ากลัว
ทำไมอะไรทุกอย่างในช่อง Noelwelldone มันน่ากลัวไปหมด มันไม่มีอะไรน่ากลัวทุกคน
เขาก็ไม่ได้บอกว่ามันน่ากลัวขนาดนั้น มันเป็นความรู้สึกส่วนตัวของเขาต่างหากล่ะ ใครจะไปกล้าหาญเหมือนช่องเกี่ยวกับก้อยล่ะ
วันนี้พระอาทิตย์ตกตอน 6:10 ค่ะ
อีก 20 นาที แต่ว่าเจ้าก้อนเมฆตัวดีนั่นจะมาบังพระอาทิตย์ของเราไหมนะ
เราจะมาดูว่าวันนี้ฟ้าจะระเบิดไหม รู้เปล่าว่าฟ้าระเบิดเป็นยังไง ก็จะเป็นแบบ
ตูมและกลายเป็นโกโก้ครัน
เย้ จะกลายเป็นแบบต่อเลยครับ มันก็จะเป็นสีชมพูแบบ vanilla sky เหมือนกับว่ามีของระเบิดปุ๊บ แล้วก็กลายเป็นสีชมพูทั่วฟ้า
พระอาทิตย์กำลังจะตกแล้ว
They look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? You're all I need.
Can I take you there? Can I take you there?
ตอนนี้นะคะ นิ้วก้อยพาโนมาที่ร้านจันหอมค่ะ เป็นร้านอาหารใต้ แล้วก็มีอาหารทะเลด้วย ร้านเนี่ยอยู่ติดกับชายหาด <laughs> อยู่ติดริมทะเลเลยโนไม่แน่ใจว่าชายหาดไหน ใครอยากรู้ก็ลองไป search เอานะคะ <laughs> เอาเดี๋ยวขึ้นให้ก็ได้ว่าติดหาดไหน แล้วก็เมนูที่สั่งมานะคะ มีแกงส้มชะอม
แกงส้มกุ้ง
แกงส้มกุ้ง
ชะอมทอด
ชะอมไข่ทอด แกงส้มกุ้งชะอมไข่ทอด มี
ไข่ชะอมทอด
แกงส้มกุ้งไข่ชะอมทอด
แกงส้มกุ้งชะอมทอด
แกงส้มกุ้งชะอมทอด ไม่ใช่ไข่ทอด
ไข่
ชะอมทอด
แต่ไม่มีใครเรียกเต็มยศขนาดนั้น
แกงส้มกุ้งไข่ชะอมทอด แล้วก็มีสตอกะปิกุ้งสด
กุ้งผัดกะปิสตอ
กุ้ง
กุ้งกะปิตอตอ
มีกุ้งกะปิสตอ กุ้งผัดกะปิสตอ สตอกะปิผัดกุ้งสด
กุ้ง เออมันก็ได้แหละ
แล้วก็มีใบเหลียงผัดไข่ค่ะ แล้วก็ที่เด็ดเลยที่เป็นอาหารท้องถิ่นของเกาะสมุยก็คือ
วายคั่ว
<laughs> เขาก็ยังคิดคำว่าเหลียงอยู่เลย วายคั่วตอนแรกก็งงนึกว่าหวายเหรอ หรืออะไรเปล่าสรุปคือเป็นปลาหมึกตัวเล็ก เมื่อกี้เราลองชิมแล้วรสชาติจะอารมณ์ประมาณแบบ คล้ายๆหลนอะแต่ว่าไม่หวานเท่าหลน ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านที่โนอยากจะ แนะนำเหมือนกันค่ะ ประทับใจมากเลยเพราะว่าอาหาร อร่อย แต่ละอย่างคือแบบรสชาติแบบ จัดจ้าน ถึงเครื่อง แล้วที่สำคัญก็คือร้านเนี้ยไม่ติดหวานเลย ฉะนั้นใครที่ไม่ชอบทานหวานเยอะอย่างมาม่าโนอะไม่ชอบทานหวานเลยเวลาพาไปทานอะไรที่เราบอกว่าอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยแกก็จะบ่นแบบหวานมั่งนู่นมั่งนี่มั่งอะไรอย่างเงี้ยโนเชื่อว่าถ้าเกิดว่าพาผู้ใหญ่มาทานร้านนี้เนี่ยเขาน่าจะชอบกันแน่นอน คืนนี้ไปนอนแล้วบ๊ายบายทุกคนกับที่พักนอนแล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็เป็นวันกลับแล้วนะคะ ยังไม่แน่ใจเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราจะไปอีกหนึ่งที่ทันหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่ทันก็อาจจะรีบดิ่งตรงไปสนามบินกลับเลย แต่ถ้าเกิดว่าทันเนี่ยเดี๋ยวอาจจะได้พาไปดูอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อ แต่ว่าเป็นที่ไหนยังไม่บอกนะ ตามไปดูกันเอาเอง
Oh, I knew you would call back. You must be missing me so bad. When you left, you said that I don't deserve you, but I can see that you don't wanna lose what we had. Oh, you're the one that I need. Let's just take it slow and discreet.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Seen Beach Club ส
Loving someone is not easy, you know, but it makes us feel alive.
มุยค่ะ
So we go with the flow. Just love me harder. Have no mercy on me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder.
จุดเช็ค อิน
If you're loving
สุดฮิตบนเกาะสมุยนะคะ Seen Beach Club สมุยนั่นเอง ที่นี่นะคะจะเปิดให้บริการเวลา 11 โมงเช้าถึง 3 ทุ่มค่ะ ใครที่จะมานะคะ ก็ดูวันและเวลาให้ดีด้วยล่ะ ที่นี่มีทั้งอาหาร เครื่องดื่ม กาแฟ แล้วก็มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย แน่นอน Beach Club นี่นะบรรยากาศดีมาก จุดถ่ายรูปเยอะมากๆจริงๆค่ะ ใครที่มาสมุยก็แนะนำที่นี่นะคะ น่าจะชอบกันแหละ กว้างขวาง สวยงาม บรรยากาศดีดี ติดทะเลด้วย ที่นี่นะคะอยู่ริมหาดเฉวงเลย
Tell you what I want. Can I tell you what I need? Can I tell you what I want? Can I tell you what I need? Just love me harder. Have no mercy.
On me, just tell me louder. If you're loving me, just love me harder. Have no mercy on me, tell me louder. If you're loving me. Just love me harder. Have no mercy on me.
อยู่สนามบินแล้วจ้า
เอาใหม่ได้ไหมเขากำลังรัวลิ้นอยู่อ่ะ
ไม่เขาจะใช้อันนี้แหละ อยู่สนามบินแล้ว ขึ้นรถลงเรือแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นเครื่องบินอีกครับเลยวันนี้
ขึ้นเรือลงรถแล้วก็ถึงสนามบิน
แล้วเดี๋ยวก็ขึ้นบินอีก
แล้วก็ขึ้นเรือ
เอามันไปพักเหนื่อยจนอ้องแล้วทุกคน ถ้ามาถึงสนามบินเนี่ยก็เท่ากับว่าจบแล้วสินะทริปสมุยยังไม่อยากกลับบ้านเลยยังอยากเที่ยวกับก้อยอยู่เลยนะคะทริปสมุยนะคะถือแป๊บเดียวเองอ่ะ4 คืน 5 วันของเรา
เขาถึงบอกว่าเวลาแห่งความสุขช่างผ่านไปเร็วเสมอ
ก็ผ่านไปแล้ว เวลาแห่งความวุ่นวายต่างหากเราอยู่กับเธอน่ะ <laughs> เนี่ยล่าสุดจะมีหมัดจะมีมวยกันแล้วนะเราสองคน
จะลงไปต่อยกันแล้ว
<laughs> ท้าต่อยกันเลยอะเมื่อกี้เชื่อว่า
ลงไปเลยป่ะต่อยกันสักตั้งให้มันรู้ดำ
ให้มันรู้เรื่องให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลย
เห็นแบบนี้เขาชนะแน่
เขาก็ไม่ได้บอกว่าเขาจะชนะนี่แต่เขาวิ่งเร็วนะเขาจะบอกให้
เขาแรงเยอะเขาให้พี่แอลขี่คอไหวด้วย
เขาอาจจะหลบได้ก็ได้เขาจะทำอย่างนั้น เขาแกล้งตาย เขาตายเดี๋ยวทำอะไรเขาต่อไปเลย สมุยเป็นไงบ้างคะสนุกไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งกดทุกอย่างที่มันมีให้กดนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของ Noelwelldone ด้วยนะคะ
แล้วก็ช่องของนิ้วก้อยเกี่ยวกับก้อยด้วยนะคะเกี่ยวกับก้อยด้วยเกี่ยว
พิ มพ์ภาษาไทยพิมพ์ภาษาไทยได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวก็เจอช่องนางเลยฝากติดตามช่องนางด้วยนะนางน่ารักมากเลยทุกคน
ก็เขายังไม่ได้ลง
เอาล่ะคลิปนี้ไปแล้วนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะถ้าจะไปที่ไหนอย่าลืมทาครีมกันแดดด้วยนะ บ๊ายบาย ไม่ใช่ไม่ใช่เราไม่ใช่
วีรกรรมแบบบาปบริสุทธิ์ของเขาบาปโดยไม่ได้ตั้งใจก็คือนั่งอยู่ในบ้านแล้วรู้สึกว่ามียุงตัวนึงอ่ะมันบินตอมหน้าตอมตาพอมันบินผ่านมาใกล้ๆเขาก็เลยลองหายใจทางปากเข้าไปแรงๆมันใช่เรื่องอะไรวะพอมันบิน แล้วก็ มันเข้าไปแล้วมันก็
บาปบุญเอาจริงแล้วเป็นไงต่อแล้วเป็นไงต่อ
แต่เขาก็ภูมิใจในตัวเองนิดๆนะเว้ยว่า
เออเออ
เขามีความเร็วที่เหนือยุง
เอ็งยังมีหน้าจะภูมิใจอีกเหรอ
อ้าวความเร็วเหนือยุงอ่ะ
ไม่อะไรมันทำให้คิดก่อนว่าเอ็งจะต้องดูดยุงเข้าไปอ่ะ
ยังมีอีกเขาว่าทำบาปกับยุงมาเยอะมาก
เออ
เขาเคยตอนเด็กๆใช่ป่ะมันก็จะมีแบบงานแบบศิลปะให้เราตัดแปะนู่นนี่นั่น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 
อืม
แล้วเขาก็กำลังตัดชิ้นงานอยู่ตัดไปตัดมาทำไมกระดาษเขามีรอยเลือดวะ
ทำไมอ่ะ
พอมองดูเขาตัดโดนยุงยุงมันบินมาแล้วเขาตัดโดน
เอ็งเป็นคนที่แม่นกับอะไรอย่างนี้เนาะ มันใช่ไหมเนี่ย
จากนั้นมาเวลามีแมลงบินผ่านหน้า เขาจะไม่เคยพยายาม
เออแล้วคือเอาออกมาได้ป่ะถามจริง
ไม่ได้มันอยู่ในคอ
แล้วคือก็กลืนลงไปเงี้ยเหรอ
ก็พยายามอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ออกก็เลยกินน้ำตามแทน
รสชาติมันเป็นไง
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าเวลายุงบินผ่านหน้าอย่าหายใจเข้าทางปากค่ะจบ
ไม่รู้จะรู้สึกยังไงดีเลยอะกับการได้ยินเรื่องเล่านี้คือแบบเฮ้ยจะเห็นใจเพื่อนดีหรือจะเห็นใจยุงดีหรือจะสงสารหรือจะสมน้ำหน้าดี
เราต้องขึ้นแบบ
ความรู้สึกมันปนเป
เราต้องขึ้นนอปะแบบรายการทีวีที่ได้รับตัวนอ
เนอะ อ๋อ
ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ <laughs> กับบุตรหลาน
โอ๊ย